สวัสดีครับ อยู่ผมเตอร์ใน TechLifeNow นะครับผมสำหรับคลิปนี้เนี่ยเป็นคลิปแบบสอนเล็กๆน้อยๆหลังจากที่เราไม่ได้ทำมานานมากเนาะแล้วก็ผมมองว่าแบบมันมีคำถามเข้ามาแล้วก็มีการคอมเมนต์ที่เรียกว่าเข้ามาแล้วผมก็มองว่าไหนๆเหมือนมันมีคนอยากจะรู้ผมว่ามีหลายคนแหละแล้วผมก็มองว่างั้นก็ทำเลยละกันนะครับผมก็เลยเริ่มที่จะมาคิดว่าทำละกันไหนๆก็หลังปีใหม่หลังฉีดวัคซีนก็มาทำง่ายๆแบบนี้ก่อนละกันก็มันมีคำถามเข้ามาแบบนี้นะครับผมว่า ตัว RK100 เนี่ยที่ review ไปแล้วนะครับผมจาก Royal Kludge Royal Kludge แล้วแต่คนเรียกนะครับผมแล้วก็ตัว rk84 เนี่ยมีคนถามเข้ามาว่าสามารถใช้กับ Mac ได้เต็มระบบไหม function key ใช้ได้หรือเปล่าเพราะว่าเขาแบบไปเจออ่านอะไรอย่างนี้มาหรือบางคนก็มาคอมเมนต์เสริมเพิ่มเติมว่าตัว RK เนี่ย function key ใช้ไม่ได้เลยอะไรอย่างนี้นะครับผมแล้วก็เหมือนแบบประมาณว่าเขาอาจจะได้ยินผมพูดว่าใช้ได้อะไรอย่างเงี้ยคือผมต้องบอกว่ามันใช้ได้จริงๆนะครับผมไม่ได้เป็นแบบว่าล้อเล่นหรือว่าแบบพูดไปงั้นๆเพื่อแบบอยากจะขายของไม่ใช่นะครับต้องบอกว่ามันใช้ได้จริงๆแล้ววันนี้ผมจะมาบอกวิธีการใช้กันมันอาจจะไม่ง่ายเท่าแบบพวกของ Keychron นะครับผมอย่างบางคนบอกว่าถ้าจะเล่น RK เนี่ยอยากใช้กับ Mac 100% เนี่ยไปเล่น Keychron ดีกว่าแต่ผมมองในมุมที่ว่ามันยังมีคนที่เขามีงบประมาณจำกัดหรือว่ามีงบน้อยแบบไม่ถึง 4,000 อะไรอย่างเงี้ยเนี่ยหรือว่า 3,000 ไปๆอะไรอย่างเงี้ยอยากจะได้ 2,000 นิดๆ 2,000 กลางๆไม่เกินแล้วก็อยากจะได้ mechanical keyboard ราคาถูกมี bluetooth มี Wi-Fi อะไรอย่างเงี้ยเนี่ยเขาควรต้องทำยังไงดีที่จะทำให้ RK ทุกรุ่นนะครับผมบอกว่า RK ทุกรุ่นจริงๆหรือคีย์บอร์ด bluetooth ต่างๆที่อาจจะเป็นคีย์บอร์ดของ Windows แล้วใช้กับ Mac ไม่ได้เนี่ยทำยังไงถึงจะใช้ function key ทั้ง 12 ปุ่มเนี้ยด้านบน F1 ถึง F12 ได้แบบ 100% วันนี้ผมมาสอนกันนะครับผมก็สำหรับเรื่องแรกเนี่ยก็จะเป็นการโหลดซอฟต์แวร์เลยครับมันมีแค่เรื่องเดียวแหละจริงๆก็คือเราจะต้องไปโหลดซอฟต์แวร์ตัวหนึ่งมานะครับผมเดี๋ยวผมจะ insert ภาพให้ดูนะเดี๋ยวผมจะเปิดจากในนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ก็จะเป็นโปรแกรมใน Mac นะครับผมสำหรับผู้ใช้ Mac เนี่ยก็ลงโปรแกรมอะไรปกติ เมื่อโปรแกรมจะต้องการตั้งค่าในส่วนของ Privacy ต่างๆก็อนุญาตเขาไปนะครับผมในส่วนของการตั้งค่าระบบณ Setup เริ่มต้นของตัวโปรแกรมเนาะก็ Setup ไปเป็นแบบปกตินะครับผมซึ่งหน้าตาโปรแกรมก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับนี่นะครับผมสำหรับโปรแกรมก็จะหน้าตาแบบนี้เลยนะครับก็คือจะเป็นโปรแกรมที่ชื่อว่า Karabiner นะครับผมหรือว่า Karabiner ก็แล้วแต่คนจะออกเสียงเนาะแล้วก็ Element นะครับซึ่งตัวโปรแกรมตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นโปรแกรมฟรีนะครับผมฟรีแบบ 100% เลยไม่ได้มีต้องเสียค่าใช้จ่ายอะไรแต่อย่างใดสามารถที่จะใช้งานได้แบบ 100% ฟรีนะครับผมเมื่อเราติดตั้งเสร็จแล้วเนี่ยเราอนุญาตเขาแล้วบางคนอาจจะอนุญาตผ่านไม่ผ่านบ้างบางอันเนี่ยหรือว่าบางอันขึ้นไม่ครบ 100% เนี่ยแนะนำว่าหลังจากลงโปรแกรมเสร็จให้ทำการ restart เครื่อง1ทีนะครับผมไม่ว่าจะเป็น MacBook Mac Pro iMac อะไรต่างๆก็ restart เครื่อง1ทีนะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็พอเข้าโปรแกรมอีกทีเขาจะให้อนุญาตอีกนิดหน่อยนะครับผมแล้วก็อนุญาตไปแล้วเราไม่ต้องทำอะไรแล้วครับมันเสร็จแล้วจริงๆนะครับแค่นี้เลยถ้าเรามากดดูตรงหัวข้อที่เขียนว่า function key นะครับผม ตรง function key เนี่ยอย่างที่ทุกคนเห็นในภาพเลยนะครับ ก็จะเห็นว่าเดี๋ยวผมกดโฟกัสก่อนนะ ก็จะเห็นว่าเขาจะมีในส่วนของ F1 ถึง F12 ที่เขาจะตั้งค่าเหมือนเป็นแบบ remap ปุ่มใหม่นะครับผม 100% ทั้งหมดก็คือเขาจะตั้งว่า F1 อันนี้ผมกด F1 จะเป็นเพิ่มลดแสงเห็นไหม เดี๋ยวผมเอาให้ดูเป็นระยะนี้แล้วกัน นี่นะครับเดี๋ยวผมจะกดนะ ตรงนี้นะ เห็นไหมครับ เนี่ยลดแสง ลดแสงกดผิดอันนี้ลดแสงนะครับ อันนี้เพิ่มแสงเห็นไหมฮะ ก็คือมันใช้ได้เป็นแบบ full นะครับผมบางคนแบบแบบคิดว่ากดไม่ได้นะครับผมแบบว่าผมไปเอามาจากไหนกดได้เนี่ย เพิ่มลดเสียงก็กดได้นะครับเนี่ย เห็นไหม มันได้แบบ 100% เลยนะครับผมไม่มีตรงไหนที่จะกดไม่ได้นะ มันกดได้ 100% นะครับผมนี่ก็คือง่ายๆแค่นี้เลยครับ แค่ลงโปรแกรมที่ชื่อว่า Karabiner หรือว่า Karabiner แล้วแต่จะออกเสียงนะผม Karabiner นะครับประมาณนั้นเนาะ Karabiner Elements นะครับผมก็ติดตั้งเสร็จอนุญาตเขาเสร็จในส่วนของ Privacy แล้วก็ในส่วนของการตั้งค่าอีกนิดๆหน่อยๆนะครับผมพอเปิดโปรแกรมปุ๊บก็อย่างที่บอกไปทำตามขั้นตอนใช้ได้เรียบร้อยแล้วครับแค่นี้เลยนะครับผม F1 ถึง F12 ใช้ได้ทั้งหมดเลยนะผมสำหรับใครที่อยากจะ เปลี่ยนเป็นแบบสมมุติ F3 ผมอยากใช้เป็น Launchpad แทนอย่างเงี้ย เสร็จปุ๊บผมลองกด F3 เนี่ยเป็น Launchpad แล้วครับแค่นี้เลยนะฮะมันง่ายมากๆนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ใช้ RK ไปอย่าคิดว่าตัวเองใช้กับ Mac ไม่ได้ 100% นะผมแค่ลงโปรแกรมง่ายๆเสียเวลานิดเดียวกับการประหยัดตังค์ของคุณ ซึ่งผมเข้าใจในคนที่มีงบประมาณค่อนข้างน้อยดีนะครับผมว่าเราควรจะทำยังไงกับเงินที่เรามีจำกัดเนาะผมก็เลย บอกวิธีกันมาแล้วกันเพราะว่ามีหลายๆคนถามมาแล้วผมก็ไม่ได้ว่างทำสักทีนะครับก็ได้ฤกษ์งามยามดีก็ทำซะเลยแล้วกันเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับผมง่ายๆแค่นี้เลยเนาะลองไปใช้กันดูนะครับผมจะได้ประหยัดตังค์แล้วก็เก็บตังค์ของคุณไปใช้ในเรื่องที่จำเป็นในช่วงเวลานี้แทนนะครับผมก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับผมก็ฝากทุกคนนะครับผมกด Subscribe กันนิดนึงเนาะให้ผมเตอร์ TechLifeNow ด้วยนะครับผมก็จะได้มีคลิปแนะนำดีๆแบบนี้ออกมาแล้วก็จะได้ไม่พลาด เรียกว่า Product ดีๆจากช่องของเราที่จะนำมา review ให้ทุกคนได้ดูกันด้วยนะผมสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนหวังว่าเจอกันในคลิปหน้านะครับผมฝาก Subscribe กันด้วยนะ สวัสดีครับ